ในปี 2026 แบรนด์จักรยานยนต์ในตำนานอย่าง Rajdoot ได้กลับมาอีกครั้งกับโมเดลใหม่ล่าสุด Rajdoot 175 ที่หลายคนรอคอยการกลับมาครั้งนี้ไม่ได้มีแค่ความคลาสสิกที่คุ้นเคย แต่ยังเพิ่มเติมเทคโนโลยีใหม่ๆที่ทันสมัยเข้ากับยุคสมัยปัจจุบันอย่างลงตัว เหมาะกับทั้งคนที่หลงใหลในความวินเทจ และคนรุ่นใหม่ที่มองหารถมอเตอร์ไซค์สไตล์เฉพาะตัว เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Rajdoot 175 ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของยุค 70S ไว้อย่างเหนียวแน่นไฟหน้าทรงกลมขนาดใหญ่พร้อมกับตัวถังทรงยาวที่ให้ความรู้สึกถึงกลิ่นอายของความวินเทจ แต่เพิ่มลูกเล่นด้วยไฟหน้า LED และไฟเลี้ยวแบบซ่อนดีไซน์ทันสมัย ช่วยให้ดูไม่ตกยุคสีที่มีให้เลือกในปี 2026 ได้แก่ดำด้าน แดงวินเทจ น้ำเงินกรมท่าและสีเขียวอ่อนพาสเทลที่เรียกได้ว่าโดดเด่นไม่แพ้ใคร ตัวถังผลิตจากเหล็กกล้าแบบบางแต่แข็งแรง ช่วยลดน้ำหนักโดยรวมของตัวรถได้ดี ด้านท้ายของ Rajdoot 175 ก็ยังคงความคลาสสิกด้วยไฟท้ายทรงเหลี่ยมขนาดเล็กที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ตำแหน่งของเบาะนั่งถูกปรับให้ต่ำลงเล็กน้อยเพื่อให้ขี่สบายขึ้น โดยเฉพาะเวลาขับขี่ในเมืองและยังเหมาะสำหรับผู้ขี่ทุกเพศทุกวัย เบาะนั่งเป็นแบบหนังแท้เย็บด้วยมือ ให้ทั้งความทนทานและความรู้สึกพรีเมียมเมื่อสัมผัส บังโคลนหลังทำจากเหล็กแท้ชุบโครเมียม เพิ่มความแวววาวและป้องกันสนิมได้เป็นอย่างดี ในด้านสมรรถนะ Rajdoot 175 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1 สูบขนาด 175 ซีซี 4 จังหวะที่มีการปรับปรุงใหม่ให้รองรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง ให้กำลังสูงสุด 14 แรงม้าที่รอบเครื่อง 7,500 รอบต่อนาทีและแรงบิดสูงสุด 13 นิวตันเมตรที่ 5,500 รอบต่อนาทีระบบเกียร์เป็นแบบ 5 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลขึ้น ตอบสนองได้ทันใจไม่ว่าคุณจะขับขี่บนถนนเรียบหรือทางชัน ระบบคลัตช์แบบเปียกมัลติดิสช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างนุ่มนวล นอกจากนี้ยังใช้คาร์บูเรเตอร์ไฟฟ้าที่ประหยัดน้ำมันมากขึ้น โดย Rajdoot 175 ทำอัตราสิ้นเปลืองได้สูงถึง 45 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับรถแนวเรโทรคลาสสิก สำหรับระบบความปลอดภัย Rajdoot 175 ได้อัปเกรดครั้งใหญ่ใส่ระบบเบรกดิสหน้าพร้อม ABS และเบรกหลังแบบดรัมเพื่อรักษาสมดุลระหว่างความปลอดภัยและความคลาสสิก โครงสร้างเฟรมแบบ Double Cradle Frame ช่วยเพิ่มความแข็งแรงของตัวรถและลดอาการสั่นเมื่อขับขี่ที่ความเร็วสูง โช้คหน้าเป็นแบบ telescopic fork ส่วนด้านหลังใช้โช้คคู่แบบแก๊สชักซึ่งช่วยซับแรงกระแทกได้ดีขึ้นเวลาเจอถนนขรุขระ อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจของ Rajdoot 175 รุ่นปี 2026 ก็คือความใส่ใจในเรื่องของเทคโนโลยี โดยในครั้งนี้ได้เพิ่มหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลผสมอนาล็อกที่บอกความเร็ว ระยะทางระดับน้ำมันและไฟแจ้งเตือนต่างๆ ได้อย่างครบถ้วนรวมถึงระบบสตาร์ทมือไฟฟ้า และระบบดับเครื่องอัตโนมัติเมื่อรถหยุดนิ่งเกิน 5 วินาทีช่วยลดการปล่อยคาร์บอนและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น เมื่อพูดถึงเรื่องราคา Rajdoot 175 ปี 2026 วางราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ 58,000 บาทในประเทศไทยถือว่าอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้สำหรับคนรักรถแนวเรโทร โดยในบางจังหวัดอาจมีโปรโมชั่นร่วมกับดีลเลอร์ท้องถิ่น เช่นฟรีทะเบียนพ.
รอเรือ บอ หรือของแถมพิเศษ สุดท้ายนี้Rajdoot 175 ไม่ใช่แค่การกลับมาของแบรนด์รถจักรยานยนต์ในตำนาน แต่ยังเป็นการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว เหมาะกับคนที่อยากได้รถที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว พร้อมใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นคนทำงาน หรือผู้ที่หลงใหลในความวินเทจ Rajdoot 175 ก็เป็นทางเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณชอบความเท่แบบย้อนยุคพร้อมกับฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ยุคใหม่ Rajdoot 175 ปี 2026 คือคำตอบที่ใช่